หลังจากเราเตรียมพื้นผิวแลกเกอร์มาแล้วนะครับ มาต่อกัน part ที่สองผมจะพ่นสีส้มนะครับ โดยใช้สีสเปรย์ของไพแลกนะครับ สีไนโตรนะครับ รอบแรกเราก็จะพ่นบางๆก่อนนะครับ ไม่ต้องหนาแต่ว่าให้ครบทุกพื้นที่นะครับ
ทำ sunburst ก็ได้นะเนี่ย
สังเกตสีจะมีความโปร่งแสงนะครับ เพราะว่ามันมีชั้นของแลกเกอร์ จึงทำให้มีความโปร่งแสง สามารถทำ sunburst ได้เลยนะครับ ดูจากสีที่มันออกมา สวยดีครับ เราจะพ่นประมาณ สองสาม รอบนะครับ ดูเพลินๆกันไปก่อนนะครับ ถ้าทำสีแบบไนโตรสามารถทำ relic ได้นะครับ เวลาเราจะทำให้มันถลอก มันจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้คือสีรอบแรกนะครับ จะมีความโปร่งแสงครับ จะเห็นลายไม้ หลังจากนั้นเราก็พลิกอีกด้านครับ ด้านหลัง หลังจากด้านแรกแห้งแล้ว ค่อยๆทำครับ เราไม่ต้องรีบนะครับ ด้านหลังผมอาจจะ พ่นไม่ค่อยหนานะครับ เพราะว่าผมจะไปเน้นด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีสีหลายกระป๋องก็ สามารถพ่นข้างหลัง ได้หนาๆได้นะครับ เราก็จะมาพ่นข้างหน้ารอบที่สองต่อนะครับ จะเห็นได้ว่าสีจะเริ่มมีความทึบขึ้นนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของสีก็จะเพิ่มขึ้นตาม รอบ ที่เราพ่นนะครับ ระวังเรื่อง สีหยดด้วยนะครับ ถ้าเราพ่นใกล้มากสีก็จะหยดได้นะครับ เราก็จะเสียเวลาในการขัด สีเริ่มหมดกระป๋องแล้วครับ ดูตอนเขย่าแล้ว มีความ ดังแบบไม่แน่นแล้วครับ รอบนี้จะเป็นการพ่นรอบที่สามนะครับ ผมจะเน้นด้านหน้านะครับ ผมพ่นโดยใช้สีส้มเพียง เพียงกระป๋องเดียวนะครับ หลังจากพ่นเสร็จ ก็รอแห้งปุ๊บ ผมก็จะนำกระดาษทรายเบอร์พันครับ ขัดผิว ขัดเม็ดสีให้เรียบเนียนนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาพ่น รอบที่สี่ครับ เพื่อเพิ่มความหนาของสี ความทึบของสี อาจจะมีเสียงธรรมชาติหน่อยนะครับ หลังพ่นรอบที่สี่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เพื่อขัด ขัดผิวให้เรียบเนียนนะครับ ใช้น้ำนะครับ ขัดน้ำ ผมจะไม่พ่นแลกเกอร์อีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะใช้การขัดเงา ในการฟินิช ผิวสุดท้ายนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้กระดาษทรายชุบน้ำแล้วก็ขัด ให้ทั่วบอดี้เลยนะครับ หลังจากขัดน้ำเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้ครีมขัด ผิวเพื่อความเงางาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บฟินิชอีกครั้งหนึ่ง วน ทั่วบอดี้เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันของเราแล้วนะครับ ถ้าเราขยันก็จะเงานะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้ว เราก็ใช้ผ้าสะอาดขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขัดให้แบบรู้สึกว่าลื่นมือเลยนะครับ พอขัดเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีความเงาขึ้น เดี๋ยวผมก็จะไปขัดต่ออีกทีนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ